ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดภายใต้การบริหารงานโดยนางกันตพรภูลสิริครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตราดปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองตราดขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดดำเนินการจัดสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพการเรียนรู้พึ่งชนะโรงบูรณาการกิจการยูนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของผู้เรียนสกร.อำเภอเมืองตราด การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง หนึ่ง นางสาวปวีณา ก้องสนั่นนิเทศติดตามการจัดโครงการสานตะกร้าไหวเทียมของศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองคันทรง สอง นางจันจิราศรีกุลนิเทศการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงผึ้งชนะโรงของศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองสโหนสาม นางสาวปวีณา ก้องสนั่นนิเทศติดตามการจัดโครงการพรมเช็ดเท้าของศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าพริก งานสนับสนุนส่งเสริมนโยบายสกร.อำเภอเมืองตราดและสกร.จังหวัดตราดหนึ่ง นางกันตพรภูลสิริครูชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุมชี้แจงสนามสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นางกันตพรภูลสิริ ครูชำนาญการพิเศษและนางสาวหงฟ้าปสบานครูร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนรายวิชาเลือกเสรีของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตราด สาม นางกันตพรภูลสิริ ประชุมคณะกรรมการเพื่อกำหนดขอบเขตการจ้างพิมพ์แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ดำเนินการประชุมบุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า นางกันตพรภูลสิริเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผ่านระบบ Microsoft Teams หก บุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดเข้าร่วมประชุมผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสกร.จังหวัดตราดครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด นางกันตพรภูลสิริเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มมเบญจบูรพาณห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว แปด นางกันตพรภูลสิริเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการประเมินการดำเนินงานองค์กรนักศึกษาสกรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่ายหนึ่ง นางนันพัฒน์สามารถเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบลหนองสโหน สอง นายพิพัฒน์นิมิตพันธ์เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบลท่าพริกณศาลาเอนกระสงตำบลท่าพริกสาม นางสาวภัทรนันท์มโนกิจเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบลณห้องประชุมเทศบาลตำบล ห้า นางกันตพรภูลสิริเข้าร่วมประชุมการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการให้แก่หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านนของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดหก นางกันตพรภูลสิริเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเมืองตราดครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราด เจ็ด นางสาวสมพรรังสาเข้าร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคีโคกหนองนาพัฒนาชุมชน จังหวัดตราด ณ แปลงโคกหนองนา นายวชิระกระต่ายจันทร์นะ บ้านเขาพลู งานอื่นๆ หนึ่ง นายสาธิตพร้อมจิตและนายเปรมวงกุลพิลาศเข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบการประเมินคุณภาพสื่อศึกษานอกระบบระดับชาติหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี อี เอ็กซ์ เอ เอ็ม ณ โรงแรมเอสบางกอกนวมินทร์กรุงเทพสอง บุคลากรสกรอำเภอเมืองตราดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรอำเภอพระนครศรีอยุธยา